หนุ่มนาโนนครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคาเฟ่ญี่ปุ่นอีสานนะครับ ได้ปรับปรุงความเป็นญี่ปุ่นให้เข้มข้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ คล้ายๆ กับว่าพี่น้องมาแล้วได้มาเมืองญี่ปุ่นได้โดยตรง <laughs> ได้มาเมืองญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะครับ นั่นก็คือการนำเครื่องประดับตกแต่งต่างๆ มาใส่ บ่ว่าจะเป็นธงชาติญี่ปุ่นนะฮะ หม่องนั่งอยู่นี่ก็เป็นธงชาติญี่ปุ่นเลยนะ ซามูไร <laughs> เจ้าน้อยก็คงจะมีดาบซามูไรมันเหน็บไปนำหมู่นี่เนาะนะครับ เป็นคือญี่ปุ่นว่าเถอะนะครับ ได้มีการตกแต่งสถานที่โดยการนำเอาธงชาติของญี่ปุ่นมาบัดนี้นะครับ จุดถ่ายรูป จุดเซลฟี่สุดยอดเลยบัดนี้ Japanese Town Coffee นะครับ มีลายธงชาติญี่ปุ่นติดนำ สวย อันนี้ก็สาวญี่ปุ่นกำลังหดต้นไม้ <laughs> อ่ะ ย้อนแสงจังหน่อย มันจะป่านี่ก็ยังเป็นป่าญี่ปุ่นเนาะนี่ ปลาคาร์ฟสายพันธุ์ญี่ปุ่นนี่ ทุกอย่างพยายามจะให้เป็นญี่ปุ่นเบิด <laughs> เป็นตาเบิ่งขึ้นเนาะนะครับ คาเฟ่ญี่ปุ่นอีสาน ประเทศญี่ปุ่น แต่มาตั้งอยู่ถิ่นอีสานนะครับ พี่น้อง มีการนำธงทิวธงชาติมาติดให้เป็นตาเบิ่ง เมื่อวานขบวนบิ๊กไบค์แห่บ่มบ่มมานี่เลยนี่ เต็มเดิ่นเนี่ยนะครับ ขบวนบิ๊กไบค์นะครับ มาถ่ายรูป เป็นจุดพักรถว่าซั่นนะครับ กินน้ำกินในอิ่มแล้วก็ว่าไปต่อสำหรับขบวนบิ๊กไบค์ เพราะว่าเป็นวันหยุด มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งนะครับ วันหยุดนะครับ คาดว่าน่าจะคึกคักคึกคักสำหรับญี่ปุ่นอีสานเฮา กำลังเตรียมเคลียร์พื้นที่ไว้ตาต้อนรับพี่ต้อนรับน้องผู้มักบรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ หนุ่มนาโนนคนบ้านโคก สถานที่จอดรถกว้างขวางบ่ต้องห่วงพี่น้องนะครับ รับรถได้หลายสิบคันเลยนะครับ ทางไปทางมาสะดวก เพราะว่าเบิดหน้าฝนแล้วบ่ต้องย้านรถติดตม ผู้บางคนเทิงเป็นอยากญี่ปุ่นเทิงอยากเป็นไทย ก็แนะนำมาขุดกะปูอยู่ทุ่งนาหม่องนี้ก็ได้นี่ ไว้มาเที่ยวญี่ปุ่นอีสานน่ะ หาปูมาป่นแลงกันนะ สักก็แนะนำเลยไฮ่นาหม่องนี้เนาะ กะปูนาหลายๆ <laughs> ทางเข้า ซื้อก็ซื้อตัวยากหยัง <coughs> ญี่ปุ่นอีสานนะท่าน จุดถ่ายรูปหลายจุดพี่น้อง จุดถ่ายรูป จุดเซลฟี่หลายจุดเลย เมื่อเปิดคาเฟ่นะครับ ผลพลอยได้ก็คือ ของขายดีขึ้นตัวมัน ของอยู่ในร้านนี่สองสามมื้อไปเอา สองสามมื้อไปเอา เนื่องจากว่ามันเบิดนะ เนื่องจากว่ามันเบิด โดยเฉพาะน้ำเปลี่ยนนิสัยขายดีขนาด <laughs> แต่ว่าทุกคนที่มากินแล้ว นิสัยบ่เปลี่ยนเนาะ นิสัยดีคือเก่า เท่านี้ก็พี่น้อง ลูกค้า คล้ายๆกับลูกค้าว่าสิมา แม่นอีหลี